อะไร อันนี้สนุกแล้วอันนี้คืออะไรครับ ใครตอบไม่ได้นี่ต้องนะเลิกดูแลเงาแล้วออกไปดูเงาจันทร์บ้างนะฮะคืออันนี้เนี่ยผมเอามาให้ดูเพราะว่าผมอยากจะให้เปรียบเทียบกับอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้พระจันทร์นะ อีกอันหนึ่งก็ สมองผมเล่นมุกกับโรงเรียนไปว่าโรงเรียนที่ผมไปพูดครั้งที่แล้วว่าอย่าบอกว่าเป็นกะหล่ำปีดองนะผิดหวังนะอันนี้สมองนะครับไม่ใช่อะไรอะไรไม่ใช่ผักดองนะฮะอันนี้เป็นสมองแล้วก็ สิ่งสำคัญคือน่าแปลกนะครับเราอ้าวได้ไม่เห็นมันจริงๆมันควรจะมีขึ้นมาข้างล่างว่าเรารู้จักดวงจันทร์มากกว่าใจตัวเองนะครับ พระจันทร์เนี่ยทุกหลุมของพระจันทร์ที่หันหน้าเข้าหาเรารู้ป่ะครับว่าพระจันทร์เวลาโคจรรอบโลกโคจรหน้าเดียวนะครับพระจันทร์ไม่ได้หมุนอย่างนี้นะครับพระจันทร์เนี่ยโคจรหน้าเดียวตลอด อีกด้านหนึ่งมืดแต่เรามองไม่เห็นและขรุขระมากนะครับเขาถึงได้มีเรื่อง Transformer the Dark Side of the Moon นะครับด้านอีกด้านมืดของพระจันทร์เพราะด้านมืดของพระจันทร์เราแค่ไม่รู้จักแต่ด้านสว่างเนี่ยส่องกันมาตั้งแต่กาลิเลโอแล้วครับส่องกันรู้กันหมดแล้วหลุมของดวงจันทร์เนี่ยตั้งแต่หลุมทีโคบาหลุมโคเปอร์นิคัสหลุมกาลิเลโอหลุมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรารู้จักหมดนะครับแล้วเราก็สามารถ map ดวงจันทร์ได้มี map ของดวงจันทร์นะครับที่ละเอียดมากมีตั้งแต่เส้นนู่นเส้นนี้มีหมดครับเรารู้จักดวงจันทร์มากกว่าใจตัวเองเพราะว่าในใจเนี่ยรอยหยักของสมองที่เห็นทั้งหมดเนี่ยครับมีอีกหลายอย่างที่ยังเป็นความลับอยู่มีหลายอย่างมากอย่างเช่นหาวทำไมหาวถึงติดต่อนี่เราก็ไม่ทราบนี่สังเกตว่าเวลาหาวติดต่อหาวแล้วทำไมหาวนี่เลียนแบบมากนะคือจริงๆแล้วอันนี้เนี่ยมีหลายทฤษฎีนะครับแต่ว่ายังไม่มีทฤษฎีไหนที่ลงตัวว่าตกลงแล้วทำไมหาวถึงเป็นโรคติดต่อ นะครับ มีอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องของการโกหกนะครับการโกหกเนี่ยเขาพูดกันได้จับได้โกหกจับง่ายจับอะไรที่จริงแล้วไม่มีใครรู้หรอกครับตอนนี้ยังไม่รู้นะครับผม confirm คือถ้าเกิดจับแบบถ้าเกิดผมโกหกไม่เนียนแบบ อะไรเงี้ยมันง่ายไงแต่ว่าคนที่โกหกเนียนๆเนี่ยยังไงก็แล้วแต่สิ่งที่อยู่ในหัวสมองเราเนี่ยก็ยังลึกลับกว่าสิ่งที่อยู่ไกลๆมากมาย แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เรารู้จักดียิ่งกว่าก็คือเมื่อกี้วิ่งผ่านไม่รู้มีใครเห็นป่ะผมทำใหม่ดูอีกรอบแล้วกันดูในจอดีๆนะฮะผมทำนานนะเนี้ย มันเร็วไปหน่อยแล้วกันมันเร็วไป ดาวหางฮัลเล่ดาวหางฮัลเล่ดาวหางฮัลเล่มาโคจรมารอบมาใกล้โลกทุก 72-74 ปีนะครับจะมาครั้งหน้าตอนปี 2061 2061 นะครับวันเกิดผมพอดี 28 กรกฎาคม ทีนี้เนี่ยเรารู้แล้วเราคำนวณถูกต้องนะครับ สุริยุปราคาจันทรุปราคาไม่เคยพลาดนะครับเมื่อไหร่ที่เราบอกว่าเมื่อไหร่ตั้งแต่สมัยร.4 แล้วไม่มีที่ไปยืนดูสุริยุปราคาแล้วปรากฏว่าตาบอดเพราะว่ามันไม่มาหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดเขาคำนวณว่าจะมาก็มาถ้าเกิดเขาคำนวณว่าดาวหางอะไรจะมาดาวตกจะมาถ้าเกิดคืนนั้นฟ้าไม่มัวก็มา แต่ถ้าเกิดผมเชิญแขกรับเชิญผู้มีเกียรติสักหนึ่งคนขึ้นมาบนที่นี่แล้วแขกผู้มีเกียรติถามว่าฉันจะก้าวเท้าไหนก่อน ไม่มีนักวิทยาศาสตร์คนไหนในโลกนี้ที่ตอบได้ครับ แค่นี้เรื่องง่ายๆหรือว่าเอามือไว้สองข้างจะกระดิกมือไหนก่อนมือซ้ายหรือมือขวาไม่มีนักวิทยาศาสตร์ต่อให้นักวิทยาศาสตร์ทั้งนาซามาหรือนักวิทยาศาสตร์ทั้งหน่วยของเซิร์นของสวิตเซอร์แลนด์มาก็ไม่มีใครตอบได้ นี่คือความลึกลับที่อยู่ในตัวเราเองที่เรามองข้ามไป เรารู้จักทุกอย่างตั้งแต่ดวงดาวไปถึงดวงจันทร์แต่ดวงใจของตัวเองเรารู้จักน้อยที่สุด อันนี้เป็นภาพหัวใจเทียมครับไม่มีอะไรผมทำให้ดูเฉยๆว่ามีแล้วหัวใจเทียมนะฮะไม่ใช่ว่าโมนะฮะ แต่ว่าไทยไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าอันนี้เป็นคุณหมอไบรอันไวท์ที่เขาผ่าตัดสมองนะครับ คุณหมอไบรอันไวท์เนี่ยผ่าตัดอันนี้เนี่ยมองไม่ค่อยชัดแต่ว่าเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับตรงนี้คือลูกหมานะฮะ แล้วตรงนี้คือ ลูกสุนัขแล้วกันนะครับเรียกให้เพราะลูกสุนัขและนี้คือตัวสุนัขตัวใหญ่หมอไบรอันไวท์เนี่ยผ่าสุนัขตัวเล็กเข้าไปในสุนัขตัวใหญ่เข้าไปนะครับติดกันนะฮะเอาเขาตอนแรกเขาตัดศีรษะของสุนัขก่อนนะครับตัวเล็กอันนี้โหดนิดหนึ่งนะครับใครมีลูกเด็กเล็กแดงครับติดตาติดหูนะฮะ <laughs> เดี๋ยวกพวจะมาว่าผมตอนหลัง ก็ตัดศีรษะของสุนัขตัวเล็กแล้วเอาสวมเข้าไปในสุนัขตัวใหญ่สวมเข้าไปไม่สวมเข้าไปข้างหน้าสวมไปข้างบนนะครับแล้วพอสวมเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยสุนัขเนี้ยอยู่ได้นานเหมือนกันแต่ว่าไม่นานขนาดนั้นประมาณถ้าผมจำไม่ผิดไม่กี่วันนะครับเสร็จแล้วก็เสียแล้วก็ตายนะครับแล้วก็มีการตัดศีรษะสุนัขเนี่ยให้เหลือแต่หัวเลยนะฮะแล้วก็เอาท่อยางเนี่ยเสียบเข้าไปแล้วก็ให้มันวางอยู่บนถาดใช่ไหมครับพอวางอยู่บนถาดปุ๊บพอเขาอะไรเคาะเนี่ยปรากฏว่าสุนัขยังเห่าอยู่ยังดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กอย่างเงี้ยหลายชั่วโมงเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เคยทำมาแล้วแล้วก็ของลิงเนี่ยเขาก็ผ่าตัดสมองลิงพอสมองลิงนี้ไปอยู่ลิงตัวนึงเนี่ยตื่นมาเป็นลิงตัวใหม่คือเป็นลิงอีกตัวนึงเลยนะครับคือสมมติว่าผมสลับกับใครก็แล้วแต่ในที่นี้นะครับวึบเนี้ย
รีบกินไฟแป๊บหนึ่งจะได้แซ่บไปแล้วเดี๋ยวค่อยเปิด
ผมก็จะไปอยู่ในนั้นเลยแต่ว่าเป็นอีกร่างนึงนะถ้าผมไปอยู่ร่างผู้หญิงก็จะเป็นอย่างนั้นเลยถ้าสมองของผมไปอยู่ในร่างของอีกคนหนึ่ง การเพื่อให้ว่าทุกสิ่งที่เป็นตัวเราอะครับมันก็จะถูกเปลี่ยนถ่ายไปเลยนี่ทำมาแล้วแต่ว่าเขาไม่ให้ทำกับมนุษย์เพราะว่ามันผิดหลักจริยธรรมหมอไบรอันไวท์คนนี้เนี่ยเขาพยายามต่อสู้มากว่าทำไมไม่ทำกับมนุษย์เพราะเขาคิดว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นการก้าวกระโดดทางวิทยาศาสตร์แต่ว่าทางบอร์ดของจริยธรรมของทั้งอเมริกาและอังกฤษและทั่วโลกเนี่ยไม่ยอมรับนะฮะ